เรื่องของความเหลื่อมล้ำหรือว่าความเสมอภาคนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญของประเทศไทย ในยุทธศาสตร์ที่จะพัฒนาประเทศนะคะ ซึ่งทางจังหวัดศรีสะเกษเอง เพิ่นก็ได้เล็งเห็นความสำคัญโดยเฉพาะการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส หรือว่าผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่บ่มีที่อยู่อาศัยเป็นของเจ้าของนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นอุปนายิกานะคะผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนะคะ รายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
การลดความเหลื่อมล้ำเป็นวาระจังหวัด ซึ่งทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนของจังหวัดศรีสะเกษ มุ่งให้ความสำคัญในการฮักแพงแบ่งปันเพื่อสร้างความสุขร่วมกัน โดยเฉพาะผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสตลอดจนผู้สูงอายุ ได้มีโอกาสรับความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตลอดจนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม การสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ และผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน โดยกองทุนเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบแปด ปีการสร้างเมืองศรีสะเกษ ตั้งเป้าปีละ สี่ร้อย หลัง ซึ่งทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ จะรับเรื่องจากทุกอำเภอ เพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณซ่อมบ้านหลังละ สองหมื่นห้าพัน บาท หากสร้างบ้านหลังใหม่จะเพิ่มเป็น ห้าหมื่น บาท เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบแปด พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยขณะนี้จังหวัดศรีสะเกษ ได้นำส่วนราชการและภาคเอกชน ร่วมกันมอบบ้านให้กับกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง
จังหวัดก็วางแนวในการแก้ไขปัญหาโดยระดมทุนในการ ไปจัดสร้างบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้เริ่มตั้งแต่ ช่วงการเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบแปด ปีนะครับก็ได้ระดมทุนส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้เมื่อได้เงินมาเสร็จเราก็จัดสรรให้กับอำเภอต่างๆในการไปพิจารณาคัดเลือก ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย แล้วก็ได้ทยอยก่อสร้างมาโดยลำดับนะครับตอนนี้เรายอดรวมในการสร้างแล้วก็ส่งมอบไปแล้วนี่จำนวน สี่ร้อยสิบสี่ หลังแต่ว่าในภาพ
ลุงกอจันทวาสชาวบ้านตำบลขีกลิ้ง และคุณป้าจันเป้งทอง ชาวบ้านตำบลโจดม่วง อำเภอศิลาลาด เป็นครอบครัวผู้ยากไร้และเป็นผู้สูงอายุ ได้รับเงินซ่อมบ้านให้มีสภาพมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยแก่การอยู่อาศัย จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ เป็นเงินหลังละ สองหมื่นห้าพัน บาท ต่างบอกว่าดีใจมาก และมีความสุขที่ได้รับการช่วยเหลือให้มีบ้านดีๆได้อยู่อาศัย ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ จะเร่งส่งมอบบ้านให้กับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการในปลายเดือนกันยายนนี้
ฝนตกแล้วมันสาดเข้าบ้าน
อยู่ลำบากไหมฮะ
ลำบากครับ
พอเขาสร้างบ้านให้เราเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับ ดีใจครับ
ดีใจมากไหม
มากครับ
คันฝนตกมากก็ได้ตักน้ำเสียคูเสียคูแล้วก็เอาหิ้วไปเทถิ่มทางอื่น มันสาบ่ได้นะมันก็ต้องต้องหิ้ว หิ้วไปเทถนน
คือในส่วนที่เหลือเนื่องจากว่าในปีนี้ผมจะเกษียณอายุราชการนะครับก็คือวันที่สามสิบกันยาก็จะเกษียณอายุราชการแล้วก็ได้แจ้งทางพมจ.แหละว่าในการส่งมอบส่วนที่สร้างเสร็จก็พยายามจะ กำหนดแผนในการออกส่งมอบให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่าก็ด้วย
การสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำตามวาระจังหวัด มุ่งสร้างความรัก สร้างความสุขร่วมกันด้วยการมอบเฮือนดีๆที่คนศรีสะเกษต่างฮักแพงแบ่งปัน และจะผลักดันก้าวไปข้างหน้าสู่เป้าหมายเดียวกันในที่สุดนั่นเองครับ วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพกฤตภาสกล้วยนิดทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน